สวัสดีครับนักเรียนครับสวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองและอนุบาลสามนะครับวันนี้ก็มาเจอกับครูก๊อตนะครับอีกเช่นเคยนะครับในวิชานะครับของกิจกรรมกลางแจ้งนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็นะครับได้เรียนนะครับเรื่องการนะครับทุ่มบอลนะครับและจับบอลไปนะครับเราก็จะมาต่อยอดกันในสัปดาห์นี้นะครับก่อนจะเรียนกันนะครับเราต้องยืดกันก่อนนะครับอ่าเริ่มจากการ วิ่งอยู่กับที่ก่อนนะครับแล้วนับหนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับเอาต่อไป แขนนะครับอ่านะครับบิดไปทางซ้ายนะครับนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับต่อไปบิดไปทางขวานะครับนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ไปนะครับให้นักเรียนกางแขนขึ้นนะครับอ่ะนะครับนำฝ่ามือครับมาแตะไหล่ของเรานะครับแล้วหมุนไปข้างหน้านะครับแล้วนับหนึ่งสิบพร้อมกันนะครับนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับต่อไปหมุนด้านหลังนะครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับอ่าเราจะทบทวนของสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับนักเรียนนะครับ อ่าในสไลด์แล้วนะครับครูให้ทุ่มนะครับ แล้วก็รับนะครับอ่านะครับจับให้ได้นะครับ ครับครูบอกนักเรียนเสมอนะครับว่าการจับนะครับเราจะไม่ตะปบบอลแบบนี้นะครับอ่าเราจะใช้ฝ่ามือนะครับอ่านะครับเพื่อรับน้ำหนักลูกบอลไว้นะครับอ่าดูนะครับ อ่าเห็นไหมนะครับนักเรียนครูจะทำมือลักษณะนี้นะครับพอบอลลอยมานะครับ อ่าเหมือนกันนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ จะเป็นการนะครับเดาะบอลด้วยสองมือนะครับเราจะใช้มือของเราเนี่ยนะครับ ส่งลูกบอลกลับลงไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ นะครับ รับแล้วก็ส่งไปนะครับอ่าดูนะครับช้าๆก่อนนะครับอ่า นะครับอ่าช้าๆนะครับปุ๊บนะครับ นะครับเราเริ่มทำนะครับเริ่มจับแล้วทุ่มใหม่นะครับเราไม่ต้องเริ่ม แบบเร็วๆนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็หลังจากที่เราทำจนชำนาญนะครับอ่านะครับเราก็เริ่มทำจากเร็วๆเป็นเร็วๆได้นะครับ นะครับอ่า นะครับอ่าอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่าดูนะครับเราจะเริ่มจากนะครับช้าๆก่อนนะครับของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นะครับทุ่มแล้วจับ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 นะครับ อ่าต่อไปก็จะเริ่มเร็วขึ้นนิดนึงนะครับอ่าทุ่มแล้วจับครับ ครับเมื่อเราทำทักษะเหล่านี้นะครับเราจะเมื่อเราทำจนเกิดความชำนาญแล้วนะครับนักเรียนก็นะครับสามารถจะทำได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็มีสาระดีมาฝากเรียนแต่เพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครูขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ